อ่ะเอาล่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ KRO ทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมกล้องมันถึง ตรงเพราะ ภาพต่อไปนี้เป็นภาพที่ทุกคนไม่ควรจะทำเพราะทำแล้ว เดี๋ยวจะท้องเสียได้ จริงๆนี่ ปิดเทอมมาประมาณเมื่อวานหรือเปล่าวะ เมื่อวานปิดเทอม ใช่เอ๊ะ มั้ง ปิดเทอมวันไหนวะอ๋อ ปิดเทอมเมื่อวานแต่ว่าท้องเสียอยู่ท้องเสียหรือเปล่าเนี่ย ท้องเสียเพราะเกิดเหตุการณ์หนึ่งที่ว่า รสชาติไม่ได้เรื่องเลย อ่ะ ภาพต่อไป <laughs> เป็นภาพที่ทุกคนคิดว่ามันคงจะแย่มากๆเพราะว่า <laughs> ท้องอาจจะเสียได้รสชาติก็ไม่ได้เลือกอย่ากินเลยเด็ดขาดแต่ถ้ากินได้ก็ลองกินดูถ้าเสี่ยงได้ก็เสี่ยงดูไปดูกัน ไป โอ้ย เนี่ย แม็กกี้โอ้ย แม็กกี้ของเราผสมกับ ไม่เสียว่าจะกินลงไหมเนี่ย
เยอะเกินไปแล้วมั้ง
โอ้สีแดงเหมือนเลือดเลย
เอามาให้ดู แล้วก็เอามาผสมแล้วเขาวันนี้จะเอามากินนะฮะ
ทำไมตากล้องถึงพูดแทนเขาอ่ะ <laughs> จะร้องไห้ก่อนเถอะ
เมื่อวานยังกินเลย
ร้าน ขอได้หน่อยไหมน้ำเปล่าขอน้ำเปล่าหน่อย
นั่นไงของใครไม่รู้ เอากินเข้าไปนะชีน่า อร่อยไหม
ของจะเสียไหมอะ แม็กกี้ผสมมุกรสสตรอเบอรี่
เมื่อวานยังเป็นลิ้นจี่อยู่
ได้แต่รสชาติอร่อยแปลกๆ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้าง
อยากอ้วก
เมื่อวานเกิดเหตุการณ์ปวดท้อง
แม่วันนี้ไม่มีลิ้นจี่อ่ะ ฉันต้องซื้อสตรอเบอรี่มารสชาติห่วยแตกกว่าลิ้นจี่อีกอ่ะ ทิ้งเหอะ <laughs> ทิ้งเหอะ ตามมาเลยตามมา
ลงถังขยะไปแล้ว
จะอ้วกแล้ว
โมกุโมกุของจริง
กูกินอย่างเดียวเนี่ยก็อร่อยแล้วไม่ต้องเติมแมกกี้แล้วจะอ้วกอะ มันรสชาติแย่เมื่อวานอีกเมื่อวานนี่ปวดท้องวันเนี้ยจะอ้วก
ถ้าปิดทำงี้
เอาละทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหม รู้แล้วใช่ไหมถ้างั้นทุกคนคงรู้แล้ว ว่ารสชาติมันเป็นยังไงโอ้ เหมือนเจอนรกครั้งแรกในชีวิตเลยรสชาตินี่จะเค็มก็ไม่เค็มจะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวแถมมีวุ้นอีกด้วย <laughs> วุ้นนี่รสชาติสลิดเลยอะ อ่ะดูแล้วก็อย่าไปกินกันเลยกันนะถ้ากินแล้วเดี๋ยวจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวท้องจะเสียสักวันหนึ่ง หรือเปล่านี่แหละถ้าใครท้องแข็งจริงอยากลองดูก็ลองดูได้แต่ว่าไม่รู้จะท้องเสียไหมนะเนี่ยอย่างอันเนี้ยท้องเกือบเสีย ก็รอดไปได้แค่นี้แหละบาย